เออน้ำลงเลยสิใส่มุดเอาเนาะ
พุ่นนะ
บ่ได้บ่ได้โอ้ป่าเราสิแล่นหนีหมดล่ะ
ได้ก็ได้หลายครับพี่น้อง หามมาเลย หามมาเลยครับโอ้ย เบิ่งมันดิ้นเป็นตาอ่อนซ่อนแท้ สวัสดีครับพ่อพี่น้องครับ คลิปนี้พาพี่พี่น้องมาเบิ่ง การลงปลาเก่าครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาทางบ้านหนองแคนะครับ บ้านหนองแคตำบล ค้อใต้นะครับอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครครับพี่น้องครับ เนื้อที่เพิ่นก็ เนื้อที่เพิ่นอยู่สามสิบเอ็ดไร่พ่อพี่น้อง ราคาบัตรเพิ่นอยู่ที่สามร้อยบาทครับพ่อพี่น้องมื้อนี้ ราคาบัตรสามร้อยบาทนะครับ ส่วนมากจะเป็นปลานิลแหละครับเพียนเนี่ย ปลาเลี้ยงนะครับเนาะเลี้ยงปลาปล่อยครับ ระดับน้ำเพิ่นก็สิ เริ่มจากเมตรเมตรกว่าๆนะครับไปสองเมตรสามเมตรเพิ่นว่า น้องนี่อยู่หน้าโรงเรียนบ้านหนองแคพอดีครับเนี่ยเพิ่งมาเที่ยแรกพ่อพี่น้องครับ รถก็หลาย
หลายๆที่หลายๆวันที่ไปมาแล้วนะครับดังนั้นขอฝากเด้อพี่น้อง เชี่ยนแหเชี่ยนสะดุ้งของเราทุกผู้ทุกคนนะครับประมาณเดือนมกราคม
เพิ่นว่ามันเลิกกับน้ำมื้อนี้
แจ้งประชาสัมพันธ์
คนก็แยกกันไปหลายหม้อง
เชี่ยนแหเชี่ยนสะดุ้งของเราและขาดนะครับขอให้มันหมานทุกผู้ทุกคนได้พี่น้องเด้อสำหรับผู้ลงกับป่าในมือนี้ก็ขออนุญาต นักเรียนแจ้งประชาสัมพันธ์ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม
พุ่นแล้วครับ
ขึ้นประมาณหลักสนามลง ลงตะบนข้อใต้ เอาลงเลยพี่น้องเอาตาม
เริ่มแล้วครับพี่น้องครับ
ความถนัดนะครับเอาขอให้ได้ป่าได้อยู่ได้กินกันทุกผู้ทุกคนเป็นต้นพักต้นผลของพี่น้องเรา
ปลาอิหยังเนี่ยปลานวลจันทร์ครับพี่น้อง
ป่าแม่อยู่ทั้งนี้ป่า
โอ้ปลาอยู่ข้างบนผม ไปบน ปลานิลครับพี่น้องปลานิลครับส่วนมากนะครับ เอารุ่นเบื้องหลังนี่ครับใกล้นี่ครับ ตัวดอกซับ ยังตัวหนึ่งครับพี่น้อง <laughs> เอารุ่นเบื้องหลังใกล้นะครับ เออนี่มาหลังนี่ปลานิลน้อยพี่น้อง ปลาแต่พอท่านตัวใหญ่มาเลยนะครับ อืมมาหลังบนครับ เออ อืม ครับ โอ้ยมาหลัง ปลาแต่ก็เสียวอยู่หมุน โอ้หุ่นตัวดอกซ้ำ เอายังอยู่ยังอยู่ตัวนึงครับ นี่ครับปลาไหนบ่ครับ อืม
เมียนั่งคนเสีย ไปยันไม่ได้ปลาตัวนี้
ปลาไหนปลากระหงครับปลากระหงครับครับ
สองตัวมาบ้างหัน
นี่
ตัวมัน
โอ้จอบเบิ่งอยู่นี่ครับส่งเพิ่นสิมานอยู่ <laughs>
เอาเนาะของเพิ่นมันสะดุ้งน้อยๆจ้ะล่ะ
ทางทางที่จุดดีบ่ล่ะทางนี้ป่ามาดีครับ โอ้หมดหลังหมดหลายหลังหมดหลังครับ เอาหลายหลังไอ้เขาหลายตัวครับหลังครับ
เออน้ำลงเพื่อสิใส่มุดเอาเนาะ
นะ
คนน่ะคนน่ะโอ้ป่าเราสิแล่นหนีหมดล่ะ เอาอหย่างเขาอหย่างเนาะบัดนี้ แผนกบักเพิ่นแน่น่ะก็เพิ่นมาคู่แฝด ขอหยังอันนี้เฮ้ย คู่แฝดดู
โอ้หลังนั้นบาทเดียวพี่น้องได้หลายตัวเลยครับเนี่ย เออ
หัวกัน
โอ้
มันสิเอาท่านมาละพุ่นน่ะ
อยู่อยู่ครับบ่บ่ออกกันใกล้เข้าแล้วบ่ออก
โอ้ยค่าถือป่ามันของเนาะ
มาลุ้นเบื้องหลังนี่ครับเนี่ย มันปลาใหญ่ตรงนึง
บ้านแหน่ะนะเฮ้ยข้าเจ้าได้ในรอบฟังนี่นะ
หลังนึงก็ได้หลายครับพี่น้อง
เอาไปมาสะดุ้งนะ
แต่เสียเงินเป็นสิบคือกันครับ
เอาเคลื่อนเอาเคลื่อน ออกบ่ละบางหัน
ออกตัวหนึ่งในตัวโอ้ยปลาใหญ่ครับพี่น้องออกซ้ำ
แหน่เสียดายเนาะ
ตัวบักใหญ่ครับเต้นออกหนึ่งครับประมาณนี้เนี่ย ยังแต่ปลาน้อย เอารุ่นมันใกล้ๆนี่ครับเพิ่นสิมาอีกบ่ ปลาใหญ่
ตัวบักใหญ่นึงออกของเรานะ เขาจ้าก็เขาหัวจะหัว น้ำมันเลยบ่เสื้อแหมันลง บ้านแหนั่นจะไปตึก มันออกมาแก่เนาะ
หลุนเบิ่งเลยนี่ครับปลาใหญ่เพิ่นออกดูครับหลังนี่ก็ได้
ได้เด้
หลังนี้ได้หลังนี้ได้ตลอดครับหลังนี้ได้ดีครับ อืม โอ้ย นี่ครับหลังนี้ได้ปลาตลอดเลยครับ
มาแล้ว เดี๋ยวมันก็ลอยมาเดี๋ยวมันก็ลอยมา
ไปเลยหลังนี่ <laughs> เอามาอีกแล้ว <laughs> เป็นปลานิ่นนะครับปลานิ่นปลา ในปลานวลจันทร์มาหรอกครับ ว่าโตมันใหญ่มันเลย โอ้พ่อแม่น้องพี่เฮีย อ้อนเฮียครับไปเบิ่งปลาเฮียครับพ่อน้องครับ เบิ่งปลาเฮีย หอบขึ้นมาเลยครับเนี่ย
คือวันแหเอาบ่โอ้บ้าน
อ๋อเฮีย
สิบ่ปลดซ่าบ่ล่ะบ้านแหวแหม
ได้หลายได้ครับ
เอ้ยเอามันมัน
วานลงเทื่อหนึ่งได้ เต็มแหเลยครับพี่น้องครับ แต่ว่าเสียเวลาปลดจักหน่อยแต่ว่าก็คุ้มเด้เนาะ คุ้มอยู่ผมว่า แต่สะดุ้งแล้วกันเพิ่นก็ยังบ่ได้แล้ว
เอาแต่เป็ดบ่ลงบ่
สองร้อยบาทครับแหเพิ่นสองร้อยบาทครับ แหฟังนะครับ เออนะ
จ้าเนาะ
อันนี้ คุ้มครับคุ้มปลดอยู่แล้วครับพี่น้อง
ได้ร้อยนึงแล้ว อืม บ่อยู่แล้วร้อย
โอ้หลังพุ่นได้หลายพี่น้องพุ่น ปลาเขาหลายครับสะดุ้งหลังพุ่น เห็นบ่ แต่ตัวหนึ่งครับ ทางนี้เพิ่นก็มันตลอดนะ นี่เป็นแหมันนะครับ แหมันเอาเหอะ พูดฟังแล้วหมุนก็ได้อยู่กับฟังได้ยินเสียงครับ ฟังทางนี้อยาก <coughs> เงียบแน่แล้วเนาะ มาลุ้นเบิ่งหลังนี้ครับ โอ้บ่ได้ปลา วันจันทร์ครับ มันขึ้นฟังเลยมันมีน้ำใส่ <laughs> นี่ครับได้อีกแล้วตัวหนึ่งครับ อันนี้แหเพื่อนเอาเหอะเพื่อนเรา เป็นปลานวลจันทร์นะครับ อืม นี่คน คนเจ็บ มุมสองคนครับเจ็บผู้หนึ่ง <laughs> ก็ตั้งคนใดเป็นนิ่งในผม โอ้ไม่อีกแล้วครับเนี่ย รอบที่สองป้าแรงหลายครับบัดนี้ โอ้ย มองคุ้มค่าเลยครับพี่น้อง
ตัวโคมันจะเงี้ยเนี่ยตัวนึง
รอบที่สองครับปุ๊บลังบนกันเลยพี่น้อง ปลานิลล้วนๆเลยครับเนี่ยมัน ตรงนี้มีปลาร่วมนี่เห็นแต่ปลานิลครับพี่น้อง เนี่ยแต่ฟังอะไรดีครับฟังนี้ก็ได้ดีพี่น้อง ปลานิลครับได้ปลานิลครับ นวลจันทร์ครับนั่นนะ ยังมีได้ปลานิลหน่อยอยู่ครับตัวหนึ่ง <laughs> โอ้ หลังบนครับสะดุ้งใหญ่ สะดุ้งใหญ่แล้วครับปลาเขา ดีอยู่ โอ้หลังได้หลายครับพี่น้อง บาทเดียวสี่ห้าตัวครับ ปลานิลปลานวลจันทร์
มาพรมลงรถเท่า พรมลงในซ้ำในก็อยู่ซ้ำนั่นเบิ่งดูเพิ่นหอบขึ้นหอบขึ้นจักปลาในปลาหยังนั่น เบิ่งดูปลาในทั้ง
ปลาเครื่องแท้แล้ว
ปลาเดาอยู่หม่องเดียวพ่อเลยเจ้าบ่ต้องไปไส
บ่ได้วานเมื่อยเลย มุดเอาอย่างเดียว
พ่อเว้าหยังยาก พ่อก็เว้ายาก แม่น้อยแม่ใหญ่ก็ผมเต็งมันลงโลดไปอย่าง
อีกแล้วปลานิ่นใหญ่ครับพี่น้อง
จะแม่นเอาได้เอาดี
มุดบัดใดได้บัดนั่น
แบกขึ้นแบกขึ้นเพิ่งสิเครื่องเลี้ยแล้วบ่งเดียวนี่แหม
พี่มาเด้อบ่มาสิลงไปมุดแล้วเด้อนี่ ลงไปเล่นน้ำน้ำพ่อแล้ว เห็นเพิ่นได้ปลาแง่
เต็งลงเลยเต็งลงเลยเต็งพุ่มทั้งปากมันสิลงโลด
ปลาหลกปลานี่เห็นนะครับ เอาเมื่อว่าเป็นกับปลาเพิ่นอยู่ผมย่างมานี่ มันได้เป็นหลายตัวแล้วเนี่ย ปลา เบิดบ่เป็น เด้อ ผมหน่อยๆเพิ่นว่า ผมหน่อยๆแง่กันอยู่ตัวนี้ ได้จังเลยครับ เอา <laughs> เออ โอ้ ปลามันบ่เข้าฟังปานใดครับพี่น้อง เพิ่นซื้อขายปลามาเนาะ
ป่าได้จ้าโลละเจ็ดสิบโลละเจ็ดสิบจ้าป่าจ้า
อืม
แถมไปก็ได้
อ่ะแถม
แถมแม่แถมเจียวอีกดูดิเจียวอีกดู
แถมอยู่แม่ อ่า
อืมโลเจ็ดสิบบาทนั่นครับ
โลละเจ็ดสิบเรียกได้ค่ะ
ขาเทิงขาเทิงปลาใหญ่ปลาน้อยน่ะว่าเจ็ดสิบ
แถมอยู่บ่สอนก็ได้
จ้าทั้งปลาใหญ่ปืลาน้อยจ้ะ
อ ม
ตัวใหญ่มันบ่ได้นะ
อัน
บาทเนียนอันเรียกตัวจังสีบาทนี่เรียกตัวจังสีเอาร้อยหนึงกี่บาท
จ้า รุ่นโตเท่าเท่า
โลครึ่ง
โตเท่าเท่าโลครึ่ง
นี่นี่ เออมันสิได้โลครึ่งอันนี้
พอกินอยู่ครับพี่น้อง ปลานิลก็โตใหญ่อยู่เนี่ยโลละเจ็ดสิบบาท
แม่นจ้า อันกอบที่สามจ้ะ
มันสิอ้วนบ่ล่ะเนาะ
จ้า ปลาอ้วนอีกอยู่ได้แม่
โอ้พอกินพอกินครับพี่น้องปลาเป็นปลานิลปล่อยแต่ว่า
แม่จะเอาตัวใหญ่ได้อล่ะ แม่จะเอาไปตากเอา
ปล่อยแบบธรรมชาติ
ตัวนี้มาจ้ะ
แม่น
ได้จับขึ้นมา
ตัวใหญ่ๆเลยพอกินจะได้แซ่บ
ครับตัวนี้ แต่ใหญ่สุดแล้วล่ะหาเบิ่งใหญ่สุดแล้วล่ะเนี่ย
แม่นจ้ะ
โอ้นี่ครับเนี่ย
ครับตัวนี้
เอาตัวนั่นตัวนั่น
เออ
เอาหัวมันลงไหมพอ
บ่ตบ เผาใส่เกียร์แม่นห้วยเผาน่ะ
เรายังหมานบ่เซาจักเที่ย <laughs> อื่นบ่ได้เพิ่นได้อยู่ตลอดเลยครับ ได้เลยกลับง่ายดอกไปเลยโอ้ได้หลายตัวนี้ มาทางพี่ก็มองซื้อขายปลากันครับพี่น้อง อืม
ยังงาบงาบอยู่
มีปัญญายัดใส่ตู้
โอ้นี่ศูนย์รวมปลาตัวนี้ครับเนี่ย
เฮ็ดใส่ตู้ไว้เบ๊ะ
นี่
เฮ็ดใส่ตู้ไว้ใคร
อันนี้โอ้วางใส่กะละมังไว้ถ้าขายเลยครับ
อาหารเด้
แปดสิบบาทเท่านั้นเพิ่นว่า
ปลาบ่จอย
ปลาตัวใหญ่แปดสิบบาท อืมเนี่ย
อ๋อมันบ่สกปรกเนาะ
มาเบิ่งปลากันครับพี่น้อง โอ้
เดี๋ยวแม่สิเรียกเบิ่งเอาตัว
ปลานิลครับเจ้านี่ตัวนิลปลาตัวใหญ่นะครับ
คุณไล่น้ำใจครับผมหนึ่งร้อยบาทครับผมขอเพลงมาบลอปาล่ำครับผมจัดให้เลยครับผมนะครับ
ปลานิลกับปลา นวลจันทร์ครับพี่น้อง นี่อ้วน
เอาไปดอกบานเฮา
ปลานิ่นพุ่นน่ะ
โอ้หมานอยู่ตัวนี้
อ่านอยู่
เออ เขาเจ้าไปวางอยู่ข้างๆพุ่นตั่ว
หลายบ่
ครับหลายอยู่คนเขาเจ้าขี่รถมาเขาเจ้าก็จอดซื้อนั่นน่ะ
เออเข้าเจ้าจอดซื้อแล้วทางนั้นมันติดทาง
ครับติดทางพอดีเลย เอาไปวางไว้ตรงนั้น เออ โอ้ยเขาเจ้าไปวาง เรียงกันขายอยู่พู้น
ว่างบ่ได้ดอก
เออ เพิ่นซื้อดีอยู่เขาเจ้าจอดซื้อดีอยู่ หลายอยู่นี่นี่ เออ ปลาทิศตะวันตกพ่อพี่น้องครับ โอ้ ของเรานี่หลายเลยครับพี่น้อง ปลานิลปลานวลจันทร์ตัวใหญ่ครับหมานอยู่ครับเนี่ย กำลังพากันขึ้นครับพี่น้อง <laughs> หันมาอยู่โอ้เลยก็เกือบเต็มของเงื่อนตัวนี้ โอ้
เออหากุญแจรถแล้ว
กุญแจรถเอาไว้ในของกันบ่ <laughs> เออจะหายากแต่ เออ นี่ครับ มาครับกำลังขึ้นครับพี่น้อง ฝากเนี่ยขายนั่งนั่งขาย ครับ โอ้
มาลงปลามัน
อันนี้นี่ตัวใหญ่ครับ ตัวมึงมองหนึ่งพี่น้อง โอ้นี่เจ้านี่ได้หลายครับพี่น้องครับ ปลา นี่ไงล่ะมันก็โหบ่เนี่ยตัวใหญ่เลย โหก็ตัวใหญ่ปลานวลจันทร์ ปลานิลครับตัวใหญ่ครับพี่น้อง
ของมันเตี้ยเตี้ย นวลจันทร์ นวลจันทร์ลูกแต่ ก็ได้แดง
ในถังนี่เจ้าเดียวบ่ครับเนี่ย
เจ้าเดียวของเพิ่น้
โอ อืม หมันเลยนะครับ
สองโลครึ่งละหัน
นี่ก็ได้หลายครับพี่น้อง หามาเลย หามาเลยครับโอ้ย ไอ้รุ่นสั้นๆก็มีแม่นบ่
มี
ว่าเขาเจ้าที่ขายรุ่นสั้น
ผมบ่ได้เอามานำ
เออ
เพราะว่าเห็นว่าหนองมันเลิก
เออ
เอาเอาสุดยาวมาสุดสั้นหลายแล้ว
ครับ
สุดสุดสุดเก้าศอก
ครับ
เจ็ดศอกแปดศอกก็มี
อืม
นี่เด็กแบบของพ่อใหญ่นี่
โอ้
ขายนี่ ขายร้อยสามสิบ แล้วผมขายสองร้อยของผม
ครับ
เป็นไม่แก่
ถึงยาว ปลาทางนี้ครับ อุ้ย เป็นตะม่วนในทางนี้ครับ ปลาดินเด้อนะ <laughs> อืม
มาแต่นครพนมหุ่นสิไม่สันอยู่แต่ฟังสันก็สิอยู่
นี่ครับมาแต่ไสก็มาแต่นครพนม โอ้
สิลงเฮียล่ะค่ะเฮียแล้วอีหลี
มาแต่นครพนมเพิ่นว่า เนาะ
แต่ว่าดังละสี่ห้าร้อยพุ่นนี่ก็ได้
ได้อยู่ครับได้อยู่นี่ เด็กน้อยเล่นน้ำนึกว่าเล่นน้ำชายหาดบ่ครับเนาะ <laughs> มันขึ้นมาไว้น้องพี่ บัตรบัตรสามร้อยบาทมื้อนี้บัตรสามร้อยบาท โลละ ปลานิลใหญ่โลละแปดสิบบาทเพิ่นว่ากับปลา น้อยโลละเจ็ดสิบบาทนะครับขึ้นมาอีกเข่งหนึ่งแล้วพี่น้องครับ นี่ทางนี้ โอ้ทางนี้เป็นบรรยากาศแบบชายหาดเลยครับ ตัวใหญ่ตัวเนื้อมันค่อยหลายค่อยแซ่บ มันก็มาเนี่ยครับ <laughs> อือหือ
นี่นี่ตะวันโผล่หัวขึ้นมานี่
ครับ เบิ่งมันดิ้นเป็นตาอ่อนซ้อนแท้
นี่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 เมื่อกี้นี่
โอ้
บ่ต่ำกว่าสองโลแล้วตัวนี้
โอ้ยมีปลาเอียงกับปลาสูตรบ่ ตัวใหญ่ครับพี่น้อง อุ้ยปลาแม่ ทางซ่อนครับ ปลาละสามร้อยบาทนะครับเนี่ย บรรยากาศนะครับซื้อขายปลา ฟังทางนี้ฟัง ฟังทางนี้ก็จะหมานอันบัตรสามร้อยบาทนะครับ นะครับ มื้อนี้คลิปนี้ก็ไปสำเร็จกันแล้วครับนะ พบกันใหม่คลิปหน้าน้องหนานะครับคลิปนี้ครับประมาณกับมาโยกช่วงกลางหมดแล้วครับแล้วก็ยังหลายครับมาท่านขึ้น คลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วสวัสดีครับ เมียละขนเมียละครับพี่น้อง เพื่อนมัน ซื้อบัตรที่นี่เอาเอาไปใส่อันคลองไว้บ่เลย
ของมันกับปันกันนะ
<laughs> นี่ครับ ได้อยู่ครับพอได้กินนะครับนะ